คุณผู้ชมคะสาเหตุสำคัญที่อาจจะทำให้วงการครูถูกตั้งคำถามจากสังคม นั่นก็คือการกระทำความรุนแรงต่อเด็กนักเรียนของครูและบุคลากรทางการศึกษาเพียงบางส่วน โดยเฉพาะเรื่องการล่วงละเมิดทางเพศต่อนักเรียนค่ะ ซึ่งหลังจากนี้ผู้กระทำผิดอาจจะถูกขึ้นบัญชีดำในระบบฐานข้อมูลของต้นสังกัด และอาจจะมีผลให้บุคคลเหล่านี้ไม่สามารถกลับมารับราชการครูได้อีก ติดตามจากรายงานคุณพงเมธลองเซ็งค่ะ
ความรุนแรงที่เกิดขึ้นกับนักเรียนจากการกระทำของครูผู้สอนยังคงถูกนำเสนอผ่านสื่ออย่างต่อเนื่อง พฤติกรรมของครูที่ถูกมองว่าทำเกินกว่าเหตุในการลงโทษนักเรียน แม้หลายกรณีจะเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบข้อเท็จจริง และมีบทลงโทษทางวินัย แต่นั่นอาจเทียบไม่ได้กับความพยายามกระทำการล่วงละเมิดทางเพศนักเรียนของครูบางคน ประเด็นนี้ถูกให้ความสำคัญโดยศูนย์เฉพาะกิจคุ้มครองและช่วยเหลือเด็กนักเรียน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือสพท.พบสถิติการล่วงละเมิดทางเพศนักเรียนในปี 2558 ที่มีถึง 107 คน ทั้งการกระทำจากเด็กด้วยกัน หรือกระทำโดยบุคคลอื่น บุคคลในครอบครัว ในจำนวนนี้พบว่าเกิดจากการกระทำของครูและบุคลากรทางการศึกษาเพียง 5 คน และหากเทียบจากไตรมาสแรกของปี 2559 ก็พบว่ามีครูและบุคลากรทางการศึกษาล่วงละเมิดทางเพศนักเรียนแล้ว 2 คน ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นเลยในวงการการศึกษา การจัดทำมาตรการเฝ้าระวังโดยเก็บข้อมูลครูที่กระทำผิดใส่ในระบบฐานข้อมูลของสพท.หรือการขึ้นแบ็คลิสต์ครูประเภทนี้ เป็นแนวทางที่ศูนย์เฉพาะกิจสพท.นำมาเพื่อแก้ปัญหาป้องกันการทำผิดซ้ำ
ส่วนของครูที่ดำเนินการที่ไม่เหมาะสมเนี่ยก็เราก็ใช้หลักกฎหมายจัดการอยู่แล้ว ซึ่งเป็นไปตามหลักกฎหมายทุกประการ แล้วก็สพฐ.ก็ดำเนินการไปตามหน้าที่ เพียงแต่ว่า กระบวนการขั้นตอนเนี่ยถ้าคนที่ทำผิดที่ว่าเนี่ย ก็จะไหลไปถึงขั้นที่คงไม่สามารถกลับมาเป็นครูได้อีก ใช่ไหมก็จะต้องไปทำอาชีพอื่น เพราะว่าที่เกิดเหตุมาแล้วเนี่ยเมื่อปีที่แล้วเนี่ย ก็ทางครุสภาทางใครต่อใครก็เข้าไปจัดการ ซึ่งเป็นเรื่องระบบปกติที่จัดการอยู่แล้วเพียงแต่ว่า เราการสะสมข้อมูลเนี่ย จะทำให้ คนที่ยังไม่ กระทำผิดเนี่ยระวังตัวมากขึ้น
มาตรการขึ้นแบ็คลิสต์ครูที่ล่วงละเมิดทางเพศนักเรียน นักวิชาการด้านการศึกษาเห็นด้วย เพราะมองว่าที่ผ่านมาการแก้ปัญหาครูกลุ่มนี้ พบการเอื้อประโยชน์ในเขตพื้นที่ต้นสังกัด การตรวจสอบทางวินัยจึงไม่มีประสิทธิภาพ มาตรการนี้จะช่วยให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ระมัดระวังในพฤติกรรมของตัวเองมากขึ้น
แต่ที่ผมอยู่ในวงการนี้มานานเนี่ยมันมีแนวโน้มที่จะช่วยเหลือกันมาก นะครับพอช่วยเหลือกันเนี่ยมันก็จะทำให้ ปัญหาหลุด หมดไปจากที่หนึ่งแต่ก็ไปเพิ่มปัญหาในโรงเรียนอื่นพื้นที่อื่นอ่ะเพราะงั้นการขึ้นบัญชี list ผมเห็นด้วย ควรทำแต่ต้องทำทั้งการขึ้นบัญชี list ถูกไหมการสอบสวนทางวินัยการไต่สวนและเอาจริงเอาจังกับเรื่องคุณธรรมจริยธรรม แล้วก็เรื่องใบประกอบวิชาชีพถ้าคุณทำทั้ง3ด้านไปด้วยกันเนี่ยเราจะกันไม่ให้คนที่มีความคิดที่ไม่เหมาะสมกับเด็กเนี่ยเข้ามาในวงการวิชาชีพได้ดียิ่งขึ้นและสมบูรณ์ครับ
นักวิชาการด้านการศึกษายังเห็นควรให้สพท.ขยายผลมาตรการขึ้นแบล็คลิสต์ครูกระทำผิดเชื่อมโยงให้ครอบคลุมหน่วยงานอื่นๆเช่นครูในสังกัดเอกชนและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพร้อมนำฐานข้อมูลเหล่านี้เชื่อมโยงไปสู่กระบวนการตรวจสอบคุณสมบัติการรับสมัครบุคคลเข้าเป็นครูโดยเน้นการสืบค้นประวัติตัวบุคคลเพื่อให้เกิดความชัดเจน พงเมธ ล่องเส้งไทย PBS รายงาน